อรุณสวัสดิ์เช้าวันพุธครับทุกคน บรรยากาศเริ่มหนาวอีกแล้วครับ วันนี้นุจะผัดกะเพราไก่นะครับ กะเพราไก่ใส่หมู มีหมูด้วย มีไก่ด้วย กับข้าวให้แม่ที่บ้านด้วย กับข้าวใส่บาตร ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกันกับนุนะครับทุกคน ขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาให้กำลังใจนุทุกๆ วันในการทำบุญใส่บาตร ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ลมแรงมากเลยครับ ใส่กะเพราลงไปครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน ขอบคุณครับ